สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาแจกเกมโปรเหมือนเดิมนะครับผม ด้วยเกมอะไรก็ไม่รู้ ต้องอัดใหม่นะครับ เพราะว่า เมื่อกี้คลิปแม่งเกมคือเสียงมันดังเกินนะครับ เมื่อกี้ผมเอาไปตัดต่อแล้วเสียงแม่งดังเกิน ผมก็เลยมาอัดใหม่เลยแล้วกันนะครับผม ก็จะมี ก็เหมือนเดิมว่าแจกเกมโปรเงินก็ต้องเยอะอยู่แล้วนะ แล้วก็ เกมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ สามารถไปโหลดกันได้ กดปุ๊บโหลดปั๊บเลยนะ อันนี้ก็จะมาให้ดูแล้วกันว่ามี ซื้อตัวอะไรได้บ้าง ก็ซื้อหมดแล้ว ผมซื้อหมดแล้ว ผมอัดใหม่ไง เฮ้ย เอาเชี่ยหลุดเฉย ไม่ใช่เกมหลุดเฉย ที่เกมหลุดเอง เกมแม่งหลุดเองเลยว่ะ โอเคเรา อัพอะไรเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมก็สามารถอัพพวก skill ตัวละครนะครับ วิ่งเร็ว กระโดด กระโดดวิ่งเร็วได้เงินเยอะ ยิงแรง อะไรก็ว่าไป โอเค เราจะเอาตัว ไปนี่ไปแว่นไปเล่นแล้วกัน นี่ครับ ผมเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่า เสียงไม่ได้ครับ เสียงพัดลมเข้า แล้วก็ เสียงมันก็เสียงเกมมันก็เสียงดังด้วย มา เรากลายเป็นไอแว่นแฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว สามารถซื้อพวกของที่ช่วยเรา เล่นโหดขึ้น ไอพวกด่านแรกๆเนี่ยก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอก ผมว่านะ ยิง ก็แตกไป ยิงกูก็แตกไป ยิง โอ้ย เฮ้ย ไกลๆนี่ไม่เอาไม้ฟาดหน้าด้วย ดู ไหนวะเอ้ย หมอบย่อแล้วด้วยนะวะ ระเบิด ระเบิด ระเบิดไปกิน ยิงกูลุกปุ๊บ นี่เสยหน้าไปดิ ยิงหัวไปดิ ยิงหัวไปดิ ไม่ใช่ฟรีไฟนะครับ ยิงหัวได้ ยิงแม่งยิงตูด ปุ้มปุ้ม เฮ้ย โอ้ย shotgun ว่ะ กูจะ shotgun ใส่หน้ามึง ขอไม้ฟาดหน้าเลยดิ ไม้ฟาดหน้า ไม้ฟาดหน้า ถึงจัด skill เหมือนนะ อุ้ย เชี่ยตาย ไม่เป็นไรครับผมชุบชีวิตไม่ได้ ฟุบ โหลดได้สุดยอดมาก มาฟาดหน้ามาฟาดหน้าแตก จบ จบบริบูรณ์ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห หลุดอีกแล้วแม่งหลุดตลอดเลย เกมที่อะไรเนี่ย นี่ครับด่านก็จะ มีถึง120ด่านนะครับ120ด่าน นี่ นะครับด่านบอส แต่ผมคงเล่นไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แค่อัดให้ทุกคนได้ดู โอเคครับผมคลิปก็จบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม อาจจะเกี่ยวกับพวก Free Fire ไม่ Free Fire ก็ Roblox ไม่งั้นก็แจกเกมโปรนะครับ คลิปช่องเราก็จะมีคอนเทนต์ประมาณนี้นะครับ ไม่แจกเกมโปรก็ Free Fire นะ ไฮไลท์อะไรเงี้ย ไฮไลท์ยิงหัว โอเคผมคลิปนี้ เจอกันเพียงเท่านี้นะครับ มาแจกเพียงเท่านี้แหละ เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย